Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชานไซทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Fate Samurai Remnant นะท่านผู้ชมนะนี่นะครับก็จะเป็นเกมตัวนี้เลยนะท่านผู้ชมนะ Fate Samurai Remnant นะครับเป็นเกมมาจากอนิเมะชื่อดังเรื่อง Fate นะท่านผู้ชมนะก็มันจะเป็นในธีม ที่จะมาในส่วนของเอ่อการอัญเชิญ Servant มาต่อสู้กันนะใครอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายก็จะได้รับจอกศักดิ์สิทธิ์ไปนะฮะท่านผู้ชมนะอืมก็จะเป็นเกมแนว action อาร์ พี จี เนาะอันนี้พี่ก็ซื้อแบบแผ่นมานะลิงก์ซื้อแผ่นอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับการซื้อแบบแผ่นก็ดีนะครับเวลาเราเล่นนะครับเราเสียบลงแล้วเราก็เล่นได้เลยนะท่านผู้ชมนะอืม แล้วก็มันจะมีข้อดีอย่างเช่นอ่าเวลาเราเบื่อเราขายนะครับเราก็ ขายมันได้เลยนะท่านผู้ชมนะเบื่อปุ๊บไปขายได้เลยหรือว่าปล่อยเช่าหรือว่าให้เพื่อนยืมก็ได้นะครับสำหรับตัวแผ่นเกมแบบนี้นะท่านผู้ชมนะหรือว่าเหมาะสำหรับใครที่แบบสะสมนะชอบสะสมแผ่นเกมนะครับตัวนี้ก็เหมาะนะท่านผู้ชมนะราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะแล้วก็เรามาเล่นกับเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมนะครับ Nintendo Switch Lite นะท่านผู้ชมนะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับมือมือสองอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะท่านผู้ชมนะถึง สี่พัน บาทนะครับมือหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน นะท่านผู้ชมนะอืม สเปคก็จะความแรงอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ teraflop นะครับแล้วก็ แบตเตอรี่นะครับ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เล่นได้นานสูงสุด สามถึงห้า ชั่วโมงนะท่านผู้ชมนะมาเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกมนี้กันเลยนะครับอืมไปโอเค let's go ลิงก์ซื้อทุกอย่างอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะคุณเนาะ <coughs> มาเลยว่ะคนดู นี่มันจะเป็นเกมแนว action อาร์ พี จี นะเหมือนกับเจ้าตัวเกมอ่า Dynasty Warrior กับอ่า Zelda Hyrule นะท่านผู้ชมนะ โคตรหล่อโคตรเท่อันนี้เราจะไปทำตาม quest นะ quest จะอยู่มุมบนขวามือเนาะ แล้วก็จะมีจุดอย่างนี้นะครับนี่เราเล่นกันอยู่นะครับอ่าเวลาเราวิ่งอย่างเงี้ยมันจะมี frame drop บ้างนะอยู่ประมาณ สิบห้า เฟรม ยี่สิบ เฟรมนะท่านผู้ชมนะประมาณนี้เลยนะครับอืมส่วนเรา battle จริงๆมันจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เฟรมนะท่านผู้ชมนะ นี่ก็เป็นเครื่องเล่นเกมพกพาที่โอเคเลยนะครับท่านผู้ชม จะมีแบบแนวเนื้อเรื่องให้เราดูด้วยนะฮะอ่าเราก็จะรับบทเป็นพระเอกนะครับเป็นอ่าลูกหลานยอดนักดาบนะครับ ท่านผู้ชมนะแล้วเราก็ได้ servant เจ้าตัวเขาเรียกว่าอะไรเซอร์ servant Saber ออกมาต่อสู้นะครับสายเขาเรียกว่าวีรบุรุษนะครับวีรชนนะครับท่านผู้ชมนะวีรชนคนเก่ง ออกมาต่อสู้นะครับเพื่อที่จะชิงจอกศักดิ์สิทธิ์นะเราก็ต้องสู้กับพวกศัตรูต่างๆที่เป็นในส่วนของคนก็ดีนะครับพวก servant ก็ดีนะท่านผู้ชมนะ servant ที่มันอัญเชิญมาได้นะท่านผู้ชมนะลงตรงนี้ได้ไหม ลงไม่ได้ต้องลงเมืองนี้สินะโอเค
いざまだ見。
เราอยู่ในย่านอะไรนะอาซากุสะนะท่านผู้ชมปีหนึ่งหกห้าหนึ่งนะ เย้ มาว่ะมาว่ะโคตรหล่อโคตรตรึง รอมันโหลดนะฮะท่านผู้ชมนะ เกมนี้เล่นได้คนเดียวนะครับเป็นเกมออฟไลน์นะครับออฟไลน์ single player นะครับอืม Aniplex จากจากค่ายนั่นดังเลยนะเนี่ยคนดูที่มันผลิต มามา โอเค อะไรโยโยชิวะวาสะอะไรเนี่ยเมื่อกี้นี้ผมอ่านไม่ทันนะขออภัยด้วย ว้าว
ここが吉原か。
ที่นี่มัน ที่นี่มันคือโยชิวาระเหรอ โยชิวาระนะครับโอ้
待てセイバー。
เซเบอร์เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งวิ่งไปคนเดียวสิ
やはりだ。
ฉันรู้แล้วนะ นั่นดูนั่นสิโรลิ
あのアコードもあの老廃もお
คนเฒ่าคนแก่แถวนั้นอยู่กันเต็มเลยนะเนี่ยอืม
もしや何かの妖術にか。そうだな。
นี่มันเป็นย่านเริงรมย์นี่มา
そうとも言うし、
ก็อาจจะอย่างนั้นนะ
自分の目で確かめることだ。
ฉันไม่ได้รู้อะไรมากเกี่ยวกับตัวเธอหรอก แล้วก็เราไปกันได้แล้วก่อนอื่นเราต้องค้นหาสุกิอะไรเนี่ยอ่านไม่ทันเนี่ย
まずは
มันชื่อสุกิโชนิอะไรเนี่ยเมื่อกี้นี้นะ
噂をすればおお、いたいた。今日もよろしく頼むぜ。
โอ้สวัสดี
べっぴんの
นี่นายมาใครหรอโรลิ
セイバーだ。
ฉันชื่อเซเบอร์น่ะ
君が同心というやつか。
นายควรที่จะเคารพฉันด้วยนะ เซเบอร์เหรอเออชื่อแปลกจริงๆเลยนะ
無論イオリより強いぞ。
เอาล่ะฉันมีคำถามที่อยากจะถามอยู่
そりゃ期待できそうだ。
เหรอ มีข่าวอะไรเหรออย่างนั้นน่ะ
ちょっと野暮用があってね。
นี่นะครับมันเหมือนจะเป็นเพื่อนเรานะอันนี้ผมแปลผิดแปลถูกจริงขออภัยด้วยนะครับอาจจะไม่ถูกใจทุกคนนะแบบเออพี่พี่แม่งแปลมั่วนะบางที คือผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับพยายามพยายามที่จะเข้าใจในแบบที่มันจับจุดได้นะท่านผู้ชมนะผมก็ไม่ได้ expert ด้านนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะแปลตามที่แปลไหวนะเซเบอร์มัน เฮ้ยนี่มันย่านเริงรมย์นี่หว่า นี่มันเกอรี่ไม่ใช่พวกกิโมโนชุดกิโมโนพวกนี้มันน่าจะเป็น โอโออีอะไรเนี่ยโอโอริอะไรโออีเนี่ยท่านผู้ชมนะสำหรับแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะนางมอมเรือโสเพณีโสเพณี แก
白昼堂々、ゆすりたかりか。
อืม ฮะ นายคิดว่านายกำลังพูดกับใครเหรอ เหมือนเราจะมาถามหาชื่อคนนะเพราะเราโดนในพวกนี้มันนั่นเฮ้ยเซเบอร์เราเปิดก่อนเลยว่านี่เห็นไหมพอเข้าแบบช่วงต่อสู้จริงๆก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับสามสิบเฟรมนะโคตรเท่โคตรเท่ สั่งเซเบอร์ต่อสู้ดิ skill เลยสวย นี่เลย รัวรัวรัวตายไหมน่ะ ตายแล้วใช่ไหม โอเคยังเหลืออีกหนึ่งกองทัพมันจะเป็นเกมเหมือนแนว Dynasty Warrior เลยนะคุณดูนะเราสามารถ combo ได้นะกดกด Y นี่จะเป็นตีตีเบากด X จะเป็นตีหนักนะเราก็สามารถ combo ได้ แกจัดการบริการของฉันหมดเลยเหรอ ถ้าแกอยากได้เงินขนาดนั้นเราก็ก็บอกฉันดีๆก็ได้นี่ หืม
貴殿、連中に金。ささ
นี่ ไอ้พวกนี้มันน่าจะเป็นแบบพวกนักเลงอะไรพวกนี้นะที่คุมย่านนี้นะครับ
なぜあやつ。
เขาวิ่งไปไหนน่ะ สุกิโนอะไรนะซูซูเกะไม่ใช่สุกิซูเกะโนชิน สุกิโนชิน
白暗いのは依頼主の。
อืมเราต้องตามจะตามตามหาชื่อคนนี้นะครับท่านผู้ชมนะ
また逃げられてしまいんしたか。
เออพวกนี้มันสร้างความเดือดร้อนอย่างนั้นนะ
俺は札差しで、こっちはゆ
เหมือนเรามันจะจะมาจะไอจัดการไอ้พวก
私は知らんぞ。すまんが。
นักเลงพวกนี้ได้นะท่านผู้ชมนะพวกนี้เขาเลยจะตอบแทนเราอย่างนั้น
うちのし山吹さん、ひとまずあんた。
skip เลย
俺は何をすればいい？
อืม
取り立てさ。
collection โอเคฉันต้องการให้นายตามหามัน
取り立ててくれりゃいい。荒っぽいやつ、口が当然。
มีของบางอย่างหายไปอย่างนั้นเหรอ จะเอาไหม รับงานไหมวะคนดู take on the job turn down the job โอเคเอารับงานมันก็ได้
背に腹は変えら。
อาจจะเป็นงานสำคัญก็ได้นะคนดูนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองรับงาน
とんだ災難だ。
ต้อง มารับงานนี้เซเวอร์ไม่พอใจนะท่านผู้ชมนะอ่าเราต้องเดินตามหานะครับ ในส่วนของพวกนี้นะฮะ รับงานมาทวงหนี้แน่นอนเลยนะผมดูทรงแล้วนี่ คอเล็ก เอออะไรกันเหรอ อ่า
貴殿が
ฉันมาเก็บเงินน่ะ มีคนสั่งฉันมา ฉันฉันฉันขอโทษ รีบจ่ายมาซะ อ่าฉันฉันขอโทษจริงๆฉันขอโทษจริงๆเรารับงานทวงหนี้มานะครับจากตะลุงเมื่อกี้นี้
おい、私。なんだという。な、なぜ逃げ
อ่ามันหนีอีกแล้ว
もう。
อ่ะเดี๋ยวฉันจะไปจับเขาให้ ครัชชิมนะท่านผู้ชมนะ อ้าวสัมผัสได้ ได้โปรดได้โปรดช่วยฉันด้วย อะไรกัน
なんだこの炎は。
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
あれは。
มีการเผาวางเพลิงกันที่นี่เหรอนี่มัน monster นี่พวกปีศาจนี่นะ โตริ
君はそこで見ているがいい。
อยู่ตรงนี้ก่อนนะแล้วขอดูฉันดีๆฉันจะแสดงให้นายดูกับการกำจัดเจ้าพวกปีศาจไฟ
怪異の炎だぞ。私がたちまち消してみせよう。
แล้วก็ส่งปลดปล่อยดวงวิญญาณพวกนั้น อ๋อเราได้รับบทเล่นเป็นโลลินะเหมือนนาจาเลยว่ะคนดูนะ นี่ใช้ปราณใช้ปราณวารี โอเคอ๋อใช้ skill ได้เห็นไหมสั่งโลลิเราสกุง skill ได้ โอเค อ๋อเราจัดได้ อ๋ออ๋อเมื่อกี้นี้กดผิดเลย Water Drop อ๋อจะ skill เข้านะท่านผู้ชมนะ โอเค มา ได้สู้แล้วนะท่านผู้ชมนะ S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  เลย
構わない。
นี่เลย skill ไปก่อน
まあ、また
เฮ้ย เราต้องเปลี่ยนปานนี่หว่าคนดูโอเค
せよ。
ใช้อันนี้ละ skill ไปเลย นี่เป็นไงล่ะ อิกิซึ โอเค
刮目せよ。
นี่เป็นไงล่ะ ไอ้พวกปีศาจโคมไฟนี่หว่าคนดู อันนี้มันบอสมันนี่หว่า
手強そうなや。
เอาว่ะได้ใส่กับบอสแล้วคนดูนะ เฮ้ย อือหือหือ
次から次へと。
ใช้ไม่ได้อีก อันนี้ โอ้โห
邪魔だ、より。私が片をつける。
เนี่ยมันจะมีแบบจังหวะให้ผมได้ต่อสู้นะท่านผู้ชมนะ กด L ค้าง โอเค
大技が来る。構えろ。
อ๋อสลับตัวได้เหรอ
待っていろ。
สลับตัวได้ โอเค นี่ ถ้าเป็น ถ้าเป็น ถ้าเป็นเซเบอร์เราตีเข้าอยู่นะคนดูนะ อืม skill combo สลับตัวได้ โอเค วากาตะเข้าใจแล้ว สั่งเซเบอร์โจมตี สวย ตายยังวะ อีกตัวหนึ่ง นี่แน่ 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 ว้า วากาตะ เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะ
造作もないな。
โอเค
なんだその沈黙。
เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ
いや、
ไม่ไม่ไม่ฉัน ฉันไม่มีอะไรหรอก ฉันไม่ได้บาดเจ็บจากการต่อสู้
貴殿は。
อ่ะ โอเคนะท่านผู้ชมนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม อ่า Fate Samurai Remnant นะท่านผู้ชมนะ เกมนี้นะครับ ก็ไปซื้อมาเล่นกันได้นะครับ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับเจ้าตัวเครื่องแล้วก็เจ้าตัวแผ่นเกมเนี่ยก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับ เล่นได้นะ อ่า มันจะ run ได้ประมาณ สามสิบ frame rate นะครับ ไม่เกินนั้นนะ อืม ก็ถือว่าโอเคเล่นได้แล้วก็พกไปเล่นนอกสถานที่ได้ด้วยนะครับ อืม ประหยัดแบตนะสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า